เรื่องที่หลายคนไม่รู้นะครับ ระหว่างโช้ค Husqvarna กับ KTM เนี่ยที่มียี่ห้อมาเหมือนกันจริงๆนะครับ แต่มีความลับอะไรที่ไม่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวพี่จิ๋วจะมาอธิบายให้ฟังครับ
ดับเบิลยู พี หรือว่า White Power นะครับจะมีโช๊คอัพอยู่ สาม เกรดนะครับ ตัวแรกระดับเริ่มต้นเราเรียกว่า Explorer
Explorer
อ่าตัวที่เป็นตัวกลางเราเรียกว่า Exact
Exact
ตัวแข่งเลยจะเป็น Exact Pro
Exact Pro
KTM จะได้โช้คหลังนะ โช้คหลังจะเป็น Explorer
KTM นะครับ ได้เป็นตัวหนึ่งนะ ตัวเริ่ม
Husqvarna
Husqvarna ครับ
Husqvarna จะได้ Exact
Husqvarna ได้ Exact คือโช้คตัวกลาง นั่นคือที่มีสมรรถนะที่สูงกว่า นั่นก็คือแพงกว่า นั่นเองครับ
ใช่
เรื่องที่หลายคนไม่รู้ ถ้าลองเทียบดู
แต่โช้คหน้าเหมือนกัน โช้คหน้าได้
แต่โช้คหน้าเหมือนกันนะ
ได้ Explorer
Explorer โอเค ทั้งสองทั้งสองแบรนด์นะครับ ให้ Explorer เหมือนกันเนาะ แต่ด้วยโช้คหลังนะครับ Husqvarna แอบให้ของแซ่บมามากกว่า โอเค
แอบแอบซ่อนแอบแซบ
แต่แล้วแล้วแล้วบอกราคานิดนึง ไอตัว Explorer Pro Exact Pro
Exact Pro อยู่ประมาณล่าสุดสั่งมาสองแสนเจ็ดห้า
มีคนสั่งมาแล้วด้วย
มี
โอเคนะ เคลียร์นะ ถ้าเป็นตัวท็อป Exact Pro โอเคครับ บ๊ายบายครับ